ผมจ่ายภาษีปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคิดออกเป็นจำนวนผมก็ยังรู้สึกว่ามันเยอะอยู่ดีนะครับ โดย ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมจ่ายได้เนี่ย ถ้าเกิดคิดเป็นเงินจำนวนเงินไทยเลยนะครับ ก็เป็นเลขหกหลักนะครับหกหลัก โดยเลขตัวแรกก็เป็นเลขหกหลัก
Just a little kickback. Chilling out, maxing, relaxing. Summertime weather fantastic. Kickback. I'ma I'ma crack another cold one. Barbecue chicken almost done. Kick.
เอาละครับวันนี้ผมอยากจะมาพูดกับทุกคนเรื่องภาษีครับ <laughs> ไม่อยากเชื่อว่าช่องนี้พูดเรื่องภาษี โดยเฉพาะภาษีที่ผมจ่ายในประเทศสิงคโปร์ประเทศที่ผมทำงานและใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้นะครับ และสิ่งที่ผมได้รับกลับมาในภาษีที่ผมจ่ายไปครับเอ่อผมก็คิดเรื่องนี้อยู่นานเหมือนกันครับเป็นเรื่องที่ผมคิดมากๆเลย เพราะว่าผมมองเสมอว่า อะไรคือหน้าที่ของประชาชนที่ดีนะครับ และหนึ่งในหน้าที่และพื้นฐานที่สุดของคนที่สุดต้องทำก็คือการจ่ายภาษีครับ แล้วสิ่งที่คุณจ่ายไปมันเอาไปใช้ทำอะไร แล้วคุณได้อะไรกลับมาบ้างนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมคิดตลอด และตลอดช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมานะครับ มีข่าวแล้วก็กระแสในเมืองไทยเกี่ยวกับภาษีที่ประชาชนจ่ายไปเนี่ยทำไมมันไม่กลับมาหาประชาชนชาวไทยเลย แล้วควรจะไปเป็นโมเดลภาษีแบบไหน ไปแบบประเทศสแกนดิเนเวียนหรือเปล่าที่แบบภาษีสูงๆแล้วเรา take care ทุกคนในสังคมของเราเลย มีบำเหน็จบำนาญให้ หรือเอาไปแบบประเทศแบบไกลฮ่องกงสิงคโปร์ที่ทุกคนจ่ายภาษีต่ำมาก แต่ว่าทุกคนเป็นที่พึ่งของตัวเองไปหมดเลย วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ในการจ่ายภาษีและเป็นพลเมืองการจ่ายภาษีที่สิงคโปร์นะครับ เอาล่ะพูดถึงเรื่องจำนวนที่ผมจ่ายก่อนนะครับ เอ่อที่สิงคโปร์นะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่ภาษีรายได้นะครับ income tax หนึ่งในประเทศที่ต่ำที่สุดในโลกนะครับ ต่ำมากๆนะครับ โดยภาษี income tax เริ่มต้นที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประชาชนธรรมดาก็จ่ายอยู่ประมาณ range นี้แหละครับ ผมก็กระโดดกระโดดกระโดดลงมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ โดย วิธีการคำนวณภาษีของสิงคโปร์ก็คือ ถ้าสมมติคุณรายได้ของคุณปีนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ เขาจะหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บนสุดของคุณออกไปนะครับ เอาไปเข้ากองทุนบำเหน็จบำนาญของคุณ เขาเรียกว่า ซี พี เอฟ กองทุนนี้เนี่ยคุณสามารถเอาไปซื้อบ้านได้ เกษียณได้ เอาไปจ่ายค่าศึกษาของลูกคุณได้ เอาไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้ ก็คือมันเป็นเงินของคุณแหละ แต่ยังเอามาใช้ไม่ได้จนกว่าคุณอายุ หกสิบ หรือว่าเอามาจ่ายซื้อบ้านได้อะไร มันก็มี detail ต่างๆมากมาย แต่เงินก้อนนี้คือเขาหักไปเลยนะครับ รัฐโดยรัฐบาลมีกฎหมายว่านายจ้างนะครับ หรือบริษัทที่คุณทำงานให้เนี่ยต้อง top up เงินจำนวนนี้คุณ top คุณเสียไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นายจ้างจ่ายเข้าไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีเงินเนี่ยเป็น safety net เอาไว้เอาไว้เกษียณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือน ที่เหลืออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่แหละครับคือเงินที่ผมต้องจ่ายภาษีให้รัฐบาลสิงคโปร์นะครับ โดยเงินจำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ย พอหักคำนวณรายได้ของบันไดภาษีของผมแล้วเนี่ย ผมจ่ายภาษีปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมว่ามันน้อยมากเลยนะ แต่มันถ้าเกิดคิดว่าเป็นจำนวนผมก็ยังรู้สึกว่ามันเยอะอยู่ดีนะครับ โดย ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ผมจ่ายได้เนี่ย ถ้าเกิดคิดเป็นเงินจำนวนเงินไทยเลยนะครับ ก็เป็นเลขหกหลักนะครับหกหลัก โดยเลขตัวแรกก็เป็นเลขหกหลักหนึ่งเลขหนึ่งแหละนะ แล้วก็หนึ่งต่ำๆนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ นี่คือภาษีที่ผมจ่ายต่อปี และเมื่อตอนนี้นะครับเราพูดถึงเรื่องที่เราสิ่งที่เราจ่ายไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้กลับมาบ้างคืออะไรครับอ้าวอย่างแรกเลยครับ สิงคโปร์นะครับเป็นประเทศที่ไม่ใช่ welfare state นะครับ ไม่มีรัฐสวัสดิการนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีการรักษาฟรีนะครับ รักษาสุขภาพฟรี สามสิบ บาทรักษาทั่วโลกที่นี่ไม่มีครับ ไม่มีเงินบำเหน็จบำนาญเหมือนประเทศในยุโรปนะครับหรือญี่ปุ่น ถ้าเกิดว่าคุณเกษียณแล้วคุณไม่มีเงินใช้ขอโทษ I'm so sorry for you, right? ค่ารักษาค่าเรียนหนังสือก็ต้องจ่ายเงินค่าเรียนหนังสือนะครับ ถึงว่าจะเป็นค่าเรียนที่ subsidize มากๆเลยก็ต้องจ่าย ค่าเดินทางก็ต้องจ่ายเอง อีกอย่างหนึ่งที่ผมทำผมไม่ได้รับนะครับ ก็คือความสามารถในการโหวตเลือกรัฐบาลเลือกตั้งนะครับ ว่าผมอยากให้ใครเป็นผู้แทนของผมอยากให้นโยบายแบบไหน ผมไม่มีสิทธิ์เลือกเพราะผมไม่ใช่ citizen นะครับ แต่พูดถึงสิ่งที่เราได้กลับมานะครับ โดยผมจะพูดถึงสิ่งที่ผมเห็นอยู่ทุกวันเนี่ย แล้วผมรู้สึกว่ามัน benefit คนอายุ สามสิบ ต้นต้นยี่สิบ ปลายๆของแบบผมเนี่ยนะครับ มันมีอะไรบ้างครับ อย่างแรกที่ผมว่ามัน benefit ผมมากคือ เรื่องของการคมนาคมขนส่งนะครับ ที่นี่นะครับผมไม่ขับรถนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือผมนั่งรถไฟฟ้านั่งรถเมล์แล้วก็นั่งแท็กซี่นะครับรถไฟฟ้ากับรถเมล์เนี่ยมีค่า subsidize จากรัฐบาลอย่างเยอะมากนะครับคือรถไฟฟ้าที่นี่ถูกกว่าเมืองไทยนะครับ โดยเมื่อคุณเทียบกับรายได้แล้วมันมันก็ถูกนะครับ ถูกมากเลยละเพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าการขนส่งมวลชนเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วถ้ารัฐบาลกลับกลับเข้ามาช่วยดูแลค่าใช้จ่ายการส่งมวลชนได้ มันจะทำให้ประชาชนอยู่ได้อย่างง่ายขึ้นเยอะมาก การเดินทางขนส่งแม่งสำคัญมากเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ารัฐบาลช่วยแล้วผมเห็นในตลอดก็คือเรื่องของค่ารักษาพยาบาล ที่นี่ค่ารักษาพยาบาลไม่ไม่ฟรีนะครับ แต่ต้องจ่ายเอง แต่ว่าคุณภาพของโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยคือผมเรียกว่ามันเทียบเท่ากับโรงพยาบาลเอกชนเมืองไทยอะครับดีมาก ค่าหมอเนี่ยก็คือระดับราคาประมาณหนึ่งแต่ค่ายาถูกมากนะครับ โดยทุกครั้งที่ผมไปหาหมอหรือเข้าโรงพยาบาลหรืออะไรเงี้ยก็ตามเนี่ยรัฐบาลจะช่วย subsidize ให้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือบิลออกมาหารครึ่งเลยล่ะนะ อย่างเช่นผมไปหาหมอผิวหนังเนี่ยทุกครั้งที่เจอ specialist หาหมอผิวหนังเนี่ยก็จะตกอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย สองพัน กว่าบาทประมาณนี้รวมค่ายาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นก็คือผมก็คิดว่ามันก็ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเอกชนเมืองไทยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลเมืองไทยมันก็จะคิวยาวนานมาก ที่นี่มันมีการจัดการที่ดีมาก ไม่มีต้องมารอคิวอะไรมากมายนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าผมทำแล้วมันจ่ายภาษีไปแล้วมันเห็นกลับมาชัดเจนมากเลยนะครับ ก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมของผมนะครับ สังคมของผมปลอดภัยนะครับ ไม่มีอาชญากรรม ถนนถนนสะอาดนะครับ ทุกอย่างที่คุณอยากให้มัน work ห้องน้ำในสถานที่สาธารณะ สนามบิน ทุกอย่างปลอดภัย แล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีมาก ชีวิตดำเนินไปได้อย่างเรียบเรียบเรียบง่ายครับ ไม่มีอะไรที่คุณจะมาต้องมาต่อสู้กับรัฐนะครับ มันก็เป็นโมเดลของสิงคโปร์ที่เขาทำแบบนี้นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับที่ผมชอบมากและผมพบว่ามันเป็นสิ่งที่ผมให้คุณค่ากับมันมาก และ return กลับมาอย่างยอดเยี่ยมในเงินภาษีของผมจ่ายไปก็คือสิ่งนี้แหละครับ เอาละครับ ทุก สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ นี่คือกิจกรรมยามว่างที่ผมชอบครับ นี่คือการปั่นจักรยานบนเส้นทางปั่นจักรยานที่เขาเรียกว่า Park Connector Network หรือว่า พี ซี เอ็น ครับ เป็น เส้นทางการออกกำลังกายนะครับ วิ่งจ็อกกิ้งปั่นจักรยานที่เชื่อม park ของทั้งสิงคโปร์เข้าด้วยกันครับ กิจกรรมนี้นะครับ โดยเฉพาะหลังจากช่วงที่มีโควิด สิบเก้า นะครับ เป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมอย่างมากในสิงคโปร์ครับ เพราะเกาะเล็กๆแบบนี้มันไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปเที่ยวหัวหิน ไปเที่ยวเขาใหญ่ไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นประชาชนจึงต้องออกมา หากิจกรรมยามว่างทำนะครับ และนี่แหละครับ คือการที่ ประชาชนได้เห็นภาษีที่เขาจ่ายไปนะครับ ออกมาในรูปแบบที่พักผ่อนหย่อนใจ ทุกที่ทุกมุมในเมืองเมืองนี้นะครับ ซึ่งผมชอบมากครับ เราสามารถไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ในสิงคโปร์บน Park Connector Network ครับผม
All I need is your love tonight. All I need is your love tonight. When you're tired, when you're lonely,
ใต้สะพาน Expressway ตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่เขาว่ากันว่ามีตัวนาคอยู่แบบเป็นเป็นที่โปรดของตัวนาคครับ แล้วมันเป็นที่โปรดจริงๆนะ เพราะผมแค่ขับจักรยานผ่านมา เจอตัวนาคครอบครัวใหญ่มากอยู่ตรงนี้
Nothing's ever felt more like home. Oh, I'll be there. You will never be alone. All I need is your love tonight.
สวยงามครับ วันนี้
All I need is your love tonight. All I need.
เอ่อและบริเวณนี้นะครับ มันเป็นที่อยู่อาศัย หนึ่งในที่อยู่อาศัยที่ใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์ชื่อว่าปองโกนะครับตรงตรงกลางปองโกเนี่ยเขาก็จะสร้างตัดเป็นแม่น้ำตัดผ่านปองโกทาวน์ตรงนี้นะครับระหว่างทางเนี่ยแล้วสองข้างทางเนี่ยเขาก็จะสร้าง พี ซี เอ็น ให้คนออกกำลังกายปั่นจักรยาน พักอยู่อาศัยนะครับ เป็น หนึ่งในสาธารณูปโภคที่คนใช้เยอะที่สุดในปองโกนะครับ สวยงามมากครับ บริเวณแม่น้ำแม่น้ำนี้ เอ่อ peaceful ร่มรื่นเย็นนะครับ แล้วคนชอบมาก ที่สำคัญบริเวณบ้านที่เราเห็นทั้งหมดนะครับ เป็นแฟลตรัฐบาลนะครับ ซึ่งรัฐบาลสร้างให้คนที่ อายุน้อยเพิ่งเริ่มครอบครัวได้มาใช้อาศัยอยู่กัน เพราะฉะนั้นบริเวณที่น่าอยู่แบบนี้ไม่ใช่เฉพาะสำหรับคนรวย หรือว่าคนที่สามารถซื้อบ้านแพงๆได้เท่านั้น คนที่เป็นคนชั้นกลางก็สามารถจับจองที่อาศัยเหล่านี้ได้ครับ
All I
สำหรับตัวผมนะครับผมเป็นคนชอบธรรมชาติชอบการออกกำลังกายแล้วก็ชอบชอบการปั่นจักรยานนะครับผมเห็นว่าสิ่งเนี้ยที่มัน มันเกิดขึ้นมันได้มา จากการที่ผมเป็นประชาชนผู้จ่ายภาษีที่นะครับมันเป็นสิ่งที่ผมให้คุณค่ามากเลยนะ แล้วผมคิดว่าประชาชนหลายๆคนก็จะคิดแบบเดียวกันก็คือ นอกจาก basic need ที่มัน meet แล้วเนี่ยเนี่ยการมีข้าวกินการใช้ชีวิตอยู่ได้อะไรเงี้ยนะครับ สิ่งที่มัน fulfill เราทำให้เรามีความสุขเนี่ยมันมันสำคัญมากเลยนะแล้วถ้ารัฐบาลช่วยจัดสรรตรงนี้มาให้ได้กับเรานิดๆหน่อยๆก็ตามเลยนะ มันทำให้เรามีความสุขมากในฐานะประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะมองว่า เป็นหนึ่งบทเรียนแล้วกัน ในประเทศที่ภาษีค่อนข้างต่ำมากๆอย่างสิงคโปร์นะครับที่ผมจ่ายปีหนึ่ง ระดับนี้นะครับ เขาสามารถที่จะทำให้ประชาชน มีพื้นฐานชีวิตได้ในระดับที่โอเคมากไม่ได้แบบโหทุกอย่างที่คุณอยากได้โรงเรียนภาษีทุกอย่างจ่ายหมดเลยแต่มันมันก็ช่วยในระดับหนึ่งนะครับระดับพอสมควรเลยแล้วก็ทำให้ประชาชนค่อนข้างมีความสุขกับชีวิตนะครับ ผมคิดว่าเป็นการจัดการทางบริหารที่ถูกต้องและดีนะครับดีมากนะครับ เป็นโมเดลที่เป็นทางเลือกครับไม่ใช่โอ้โหจ่ายภาษีประชาชน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกอย่าง take care ไปหมดเลย แทบจะเรียกว่ามีคนที่ ไม่อยากทำงานชีวิตไม่อยากทำอะไรเลยก็รัฐบาล take care คนที่ทำงานหนักแทบตายรัฐบาล take care อันนี้เป็นโมเดลโมเดลที่ทุกคนต้องพึ่งตัวเองแต่ว่าก็จะมี blanket แบบเป็นเป็นพื้นฐานรองรับเอาไว้ถ้าต่อไปก็ตามที่คุณทำงานขยันทำมาหากินคุณก็จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสบายใจ นะครับ โอเควันนี้ไปละสวัสดีครับ